สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ในช่วงบ่ายครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับ วันนี้จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และก็อุบลราชธานีครับ โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายนี้จะอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในพรุ่งนี้เช้านะครับจะอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียสครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้านะครับแบ่งได้เป็น 2 ช่วงครับ ช่วงแรกก็คือวันที่ 30-31 พฤษภาคมนะครับ มีลักษณะของฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ครับ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับ สำหรับช่วงที่2ครับก็คือช่วงวันที่ 1-5 มิถุนายนนะครับฝนจะลดน้อยลงครับเป็น 40-60 ของพื้นที่ครับและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนบนของภาคครับ ใน 2 ช่วงนี้นะครับลมเป็นลมที่เดียวกันนะครับคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอุณหภูมิสูงสุดในทั้ง 2 ช่วงครับก็คือ 30-36 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดของทั้ง 2 ช่วงก็คือ 22-26 องศาเซลเซียสครับ สำหรับช่วงวันที่ 1-5 นะครับก็มีฝนลดลงนะครับแต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับและติดตามการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน